ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานการแถลงข่าวงานประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม พร้อมด้วยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายสุติกรจำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี สำหรับงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลกจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี โดยในวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม เป็นวันวิ่งควาย ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ช่วงเช้ามีการแห่ริ้วขบวนเกวียนกัน สิบสาม กัน ขบวนคำขวัญของจังหวัดชลบุรี โดยอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดชลบุรี และขบวนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยภายในงานมีพิธีทำขวัญควายตามพิธีโบราณ การประกวดสุขภาพควาย ประกวดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ และควายเผือก เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ควายไทย และการประกวดตกแต่งควายประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ สนุกสนานไปกับการแข่งขันกีฬาไทย การประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา ประกวดน้องนางบ้านนา การประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา การจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชลบุรีการประกวดเพ้นสีควายปูนปั้นในหัวข้อคำขวัญของจังหวัดชลบุรี การวาดภาพระบายสีในหัวข้อจังหวัดชลบุรี และสนุกสนานกับมหรสพต่างๆ ที่เปิดให้ชมฟรีตลอดทั้งงาน